มาดูความคืบหน้าของสะพานขึงกันนะครับ แห่งแรก ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ที่ใช้ สำหรับรถไฟข้ามนะครับ มาดูความคืบหน้ากันนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เห็นว่าสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะ สิ้นเดือนมิถุนาก็จะ ชนกันแล้วนะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆเลยครับ นี่นะครับ เกือบชนกันแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ความคืบหน้าของ โครงการรถไฟทางคู่นะครับ สายใต้นะครับ กับสะพานขึงแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ใช้ สำหรับรถไฟวิ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ